ครับ มาถึงบทเรียนที่หนึ่งครับ นั่นก็คือการใช้งานและตกแต่งภาพด้วย Layer นะครับ เอ่อ เรามาทำความรู้จักกับ Layer กันก่อนครับ การทำงานใน Photoshop นั้นผู้ใช้งานจะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับ Layer นะครับ เนื่องจากเป็นหัวใจสำคัญในการทำงาน โดย Layer หรือ ชั้นจะมีลักษณะเช่นเดียวกับแผ่นใสครับ ที่วางซ้อนๆกัน ซึ่งวัตถุที่อยู่ด้านบนจะบังทับวัตถุที่อยู่ด้านล่างครับ และถ้าหากวัตถุชิ้นบนมีการเจาะทะลุก็จะมองเห็นวัตถุที่อยู่ด้านล่างได้ครับ ข้อดีของการออกแบบภาพด้วย ด้วยการนำ เอ่อ Layer เข้ามาช่วยนะครับ ก็คือ จะช่วยทำงานที่มีความซับซ้อนได้ครับ รวมถึงสามารถเลือกทำงานเฉพาะส่วนของภาพที่เราต้องการได้ สามารถซ้อนหรือสลับลำดับของ Layer เพื่อการสร้างงานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจครับ วันนี้ ผมได้มีบทเรียนครับ มาให้ลองทำตามกัน ก่อนอื่นเลยก็คลิกเลือกที่โฟลเดอร์บทเรียนครับ แล้วเลือก chapter หนึ่งครับผม เมื่อเลือกมาแล้วก็จะปรากฏภาพที่ผมได้เตรียมไว้ให้เรียนกันในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยครับ เอ่อ คลิก เลือกที่ layer นางแบบครับ layer จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ อย่างที่ผมได้ ตั้งชื่อไว้ เอ่อ คลิกเลือกที่ layer นางแบบครับ เลือกที่ toolbar ครับ move to เพื่อลากนางแบบครับ มาไว้ตรงกลางภาพครับ เสร็จแล้วเลือก layer กิ่งไม้ครับ ปรับตรง normal ให้เป็น multiply นะครับ จะสังเกตได้ว่า เอ่อ กิ่งไม้จะผสมผสานกับฉากหลังได้อย่างสมจริงแล้วนะครับ ต่อมาคลิกที่ layer แสงฟุ้งครับ แล้วเปลี่ยนจาก normal ให้เป็น multiply เช่นกัน นี่ก็จะทำให้ ภาพออกมาดูสมจริงมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ทีนี้เรามา เอ่อรู้จักวิธี copy layer กันครับ อย่างเช่นถ้าผมต้องการ copy layer ดอกไม้ออกมานะครับ ก็คลิกที่คลิกเลือกที่ layer ดอกไม้ครับ แล้วกด Ctrl กับ J ครับ พร้อมกัน ก็จะมี layer ดอกไม้ออกมาตามที่ผมได้กดไปนะครับ คือ สี่ ดอก เราสามารถเลือกแล้วขยับ เอ่อออกมาได้ตามต้องการเลยครับ ครับผม และถ้าหากเราต้องการรวม layer ให้เป็นอันเดียวครับ อย่างเช่นถ้าเราต้องการย้าย layer ดอกไม้ทั้งหมดเนี้ย ก็ลำบากครับ ต้องมากดทีละอันใช่ไหมครับ เออ เราก็ แค่กดปุ่ม Shift Control Shift ครับ เลือก layer ที่เราต้องการจะรวมครับ แล้วกด Control E ครับผม เอ่อ layer ก็จะถูกรวมไว้อยู่ในอันเดียวนะครับ ไม่ว่าเราจะขยับไปไหนมันก็ จะไปด้วยกันเลยนะครับ ไม่ต้องมากดทีละดอกให้ยุ่งยากวุ่นวายครับ ครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็ เอ่อ มาดูความสำคัญของ layer ที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นครับ เช่นถ้าผมเรียงวาง layer ผิดตำแหน่งไป ภาพที่ออกมาก็จะไม่สวยครับ อย่างเช่นถ้าผมเอา layer นางแบบลงมาไว้ข้างล่างเนี่ย เอ่อ นางแบบก็จะถูก layer อื่นๆครับบังไปเลย ทำให้เห็นรายละเอียดไม่ชัดเจนนะครับ อย่างเช่นถ้าเราต้องการให้นางแบบเด่นครับ ควรเลือก layer นางแบบขึ้นมาไว้ข้างบนเลยครับ ก็จะกิ่งไม้ก็จะไม่ทับแล้วนะครับ หรือถ้าอยากให้เด่นเข้าไปอีก ให้อยู่ layer ดอกไม้เลยก็ได้ครับ นางแบบก็จะขึ้นมาอยู่ภาพหน้าสุดนะครับ และนี่ก็เป็นการเรียนรู้การใช้ layer อย่าง คร่าวๆครับ ให้เพื่อนๆลองทำ ลองปรับใช้กับผลงานของตัวเองดูครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ